นี้นะคะ เป็นเพลงที่หลาย ๆ คนน่าจะร้องกันได้แล้วนะคะ โอเคครับผม
ครับผม
เพลงนี้นะคะจะเป็นเพลงสุดท้ายในวันนี้ของเบลนะคะก่อนที่เราจะส่งมอบให้กับคุณพ่อติ๊กของเรานะคะเพลงนี้มีใครเต้นเอาปากกามาวงได้บ้างคะ มีไหมคะ มีใครที่ลูกเต้นเอาปากกามาวงได้แล้วบ้างคะ มีไหมคะ
รุ่นลูกเลยครับ เอารุ่นลูกเลยครับ
หลายๆคนน่าจะหลอนเพลงนี้กันแล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้าเพลงนี้ก็อยากจะมีกิจกรรมร่วมกับทุกคนได้นะคะ อยากให้ทุกคนเต้นเพลงเอาปากกามาวงไปด้วยกันได้ไหมคะ ได้ไหม ได้ไหม โอเคค่ะ งั้นเอาสองมือของทุกคนขึ้นมา มาเราจะเต้นเพลงนี้ไปด้วยกันนะคะขอขาไม้หน่อยครับขอขาไม้ จริงจังแล้วนะ โอเค มันจะดูอาจจะดูบ้องแบวนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะมันไปด้วยกันนะ โอเค ถ้ามันเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน มา อ่ะ เธอชอบฉันตรง ไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรงโอ้ ชอบที่เธอใจดีนะก็และชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลงน่ารักมาก ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน สุดยอดมากสนุกกับเพลงนี้ไปด้วยกันนะ มา ดาดีดาดีดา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  ดาดีดาดีดา yeah อ่ะดาดาดาดีดาดีดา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 ดีดาดีดา ดาดีดาดีดา โอ้ ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ที่เธอไม่คิดจะบอกและฉันก็ดูไม่ออกตัวตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่คิดจะบอกและฉันก็เดาไม่ออกจะมีใจอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าคบกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยฉันนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหมพร้อมกันมาเธอชอบฉันตรงไหนที่เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรงโอ้โหชอบที่เธอใจดีและก็ชอบใจทุกเรื่องตลอดและให้ฉันเลือกคนเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน I like everything About you ดาดาดาดีดาดีดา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 ดีดาดีดา ดาดีดาดีดาโอ้ ฉันเลยเธอนะ spoil ได้ไหมให้ฉันได้รู้สิ่งไหนที่เธอดูอยู่ นี่ผ่านไปครึ่งเพลงยังไม่รู้เลยเนี่ย ขนาดมาสีผมกินทั้งแชมพูดูรอยยิ้มแววตาที่เธอมองอยู่ฉันก็เดาไม่ออกจากเธอนั้นไม่เคยจะบอกจากไม่ใช่อะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหมพร้อมกันนะเธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกคนโอ้ ชอบที่เธอที่นะก่อนชอบใจที่เธอตลอดแต่ให้ฉันเลือกคนเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน สุดยอดมากนะทุกคนเต้นกันน่ารักมากๆนะ ต่อไปเป็นฮุกสุดท้ายแล้วนะพร้อมกันนะ มา เธอชอบฉันทุก ชอบที่ น่าจะให้ฉันเลือกคนเดียวฉันคงเลือกไม่ลงอีกรอบนะมา เธอชอบฉันตรงไหนเอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกคนโอ้ ชอบที่เธอที่นะก่อนชอบใจที่เธอตลอดแต่ถ้าให้ฉันเลือกคนเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน ดาดีดาดีดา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 ดีดาดีดา ดาดีดาดีดา ดาดาดาดีดาดีดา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 ดีดาดีดา ดาดีดาดีดา โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงให้กับพี่ติ๊ก Playground หน่อยครับผม
เฮ้ย สุดยอดความภาคภูมิใจของผมนะครับ ทุกคนวันนี้สนุกไหมครับส่งเสียงได้ให้น้องเบลหนึ่งทีได้ไหมฮะ
เย้เย้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องเบลมากนะฮะที่มาอย่างชิววันนี้นะครับ
เช่นกันฮะ ยินดีมากๆเลยครับผม
น้องเบลมีอะไรจะฝากกับพี่ๆไหม
โอเคค่ะก็ฝากหนูด้วยแล้วกันนะคะ
<laughs>
ก็อาจจะเป็นน้องใหม่ในวงการนี้นะคะแต่ก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้รู้จักทุกคนในวันนี้นะคะหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่ในโอกาสห้น้าๆเนาะ
เย ฝากน้องเบลด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องเบลมากๆนะวันนี้นะ
ยินดีมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
น่ารักจริงๆโอเค
เชิญคุณพ่อต่อฮะ
ก็ผมชอบมากเลยนะฮะเวลาดูน้องเบลเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็เห็นหน้า ความสุขของหนุ่มๆนะครับ มันช่างแตกต่างจากสิ่งที่ผมเจอนะครับ มาตลอด 20 ปีในการเล่นดนตรีนะฮะ
สาวๆด้วยสาวๆไว้ยิ้ม
ความเคลิ้มอ่ะไม่รู้เวลาเพื่อนๆเจอกันกับเราเขาไม่ได้
มันเป็นอีกแบบ
เป็นอีกแบบหนึ่งก็พี่ก็จะแอบคอยแอบมองน้องๆอยู่
ใช่
ก็รู้สึก happy มากๆ
เห็นยิ้มอยู่ข้างเวทีเมื่อกี้มีความสุขมาก
เสียดายไม่ได้เอามือถือมาไม่งั้นจะถ่ายคลิปแล้ว อีกนิดเดียว โอเคฮะเข้าช่วงสุดท้ายยังครับพี่เก้งวันนี้
ก็ยังไงดีล่ะครับ
ตามคำขอไหมตามคำขอ
ตามผมขอได้เลยเมื่อกี้มีคนขอเพลงอยากให้ช่วย